สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางสถานีช่องนี้ woy-y-tv YouTube ก็ woy-y-tv TikTok ก็ woy-y-tv ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้สำคัญอย่างไรสำคัญครับทางการเมืองนะฮะเนื่องจากว่าท่านพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานอดีตเป็นอดีตนะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรไทยนะครับ ถูกตัดสิทธิ์ หยุด ลงสนามการเมือง สิบ ปี นะครับ ทีนี้ก็มีการเลือกตั้งซ่อมในเขตเจ็ดจังหวัดเชียงราย มีผู้แข่งขันสองคนนะครับ พรรคเพื่อไทย นะ คุณสง่า ส่วนพรรคประชาชนนั่นนะครับ เขาก็ส่งประจำของเขาอยู่แล้วนะ วันนี้ขอแสดงความยินดี ปรีดาจากคุณ สง่างามเมือง นะครับจากคุณสง่างามเมือง เป็นตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยลงสมัครแทนคุณพิเชษฐ์ที่ถูกตัดสิทธิ์ในเขตเจ็ดนะฮะ ก็เริ่มนับคะแนนเปิดหีบบัตรตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีพูดง่ายๆก็หกโมงเย็นสิบห้านาทีฮะปิดหีบปุ๊บแล้วเขาก็มาเตรียมตัวแล้วก็เปิดนะฮะนับคะแนนออกมาตอนนี้ถึงจะไม่สะเด็ดน้ำ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นับขึ้นมาครั้งแรกเพื่อไทยก็ทำคะแนนนำไปอยู่ประมาณ สามพัน กว่าคะแนนนะครับก็คือนับมาถึง ห้าพัน คะแนนเนี่ยพรรคประชาชนตามมา สองพัน นะครับตอนแรกเลยก็พันกว่านะฮะณตอนนี้เองเนี่ยนะครับเพื่อไทยลอยลำแล้วนะครับเพื่อไทยลอยลำแล้วก็ถึงไม่เสด็จน้ำก็จะเป็นผู้ชนะ ในเขตเจ็ดนะครับเพื่อไทยก็ยังรักษาฐานเสียงตรงนี้ได้อยู่เช่นเคยนะครับทีนี้ การเลือกตั้งซ่อมเนี่ย เจ้าชายก็มองแตกต่างอย่างอื่น ถ้ามีการเลือกตั้งซ่อมต่อ นะฮะ นั่นแสดงว่ารัฐบาลนี้ ที่มีการมาแบบไหนก็แล้วแต่จากการหัวกับวุ้นเส้นหัวกับเขมร ยืมมือเขมรล้มรัฐบาลเพื่อไทย ได้มาเป็นรัฐบาลพรรคสีน้ำเงิน มาแบบไหนอย่างไรมาจากศักดินาไหมมาจาก วิธีการทำรัฐประหารเงียบ โดยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรัฐประหารจะต้องรถถังออกมา โดนข้อครหามากมายในประเทศนี้ในโลกนี้ เขาจับตามองโลกมันวิวัฒนาการไปไกล เขาไม่ยอมรับ ผู้นำที่เกิดรัฐประหารขึ้น นะครับ การทำรัฐประหารยึดอำนาจต่างๆนะฮะเขาไม่ยอมรับ ก็จึงเปลี่ยน จากวิธีการเอาทหารนี่แหละมาทำรัฐบาลเนี่ยเปลี่ยน ก็ใช้ไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะ เนี่ยรัฐประหารชั้นหนึ่งครับ รัฐประหารรัฐประหารเงียบ กูจะชี้ซ้ายชี้ขวาก็ได้ โดยที่คนออกมาตัดสินทั้งเก้าคนเนี่ยครับจริยธรรมมีไหม มาตรฐานของจริยธรรมคืออะไร ขอบเขตขนาดไหนอย่างไหนถึงผิดจริยธรรมอย่างไหนต้องตก อย่างไหนไปต่อไม่ได้อย่างไหน มันมันชี้ชัดตรงนี้ ชี้ชัดชี้ให้เห็น ว่าความอยุติธรรมดำมืด ของบ้านเมืองของเราเนี่ย มันมีมือที่มองไม่เห็นจากศักดินามั่งจากนอกศักดินามั่งจากตัวที่ทำให้เจ้าให้แผ่นดินมันตกต่ำก็ไอ้พวกศักดินาพวกนี้แหละตัวปลอมๆนี่แหละฮะ ตัวทหารแก่ๆเท่าๆบางตัวนี่แหละครับที่อยากจะร่ำอยากจะรวยอยากจะมีเงินอยากจะมีอำนาจอยากจะแกล้งใส่ร้ายป้ายสีคนที่เขาเก่งกว่าทั้งที่แม่งโง่ไงพวกเหี้ยเนี่ยนะครับมันจึงทำให้ประเทศไทยเราตกต่ำลงตรงนี้ เอาละครับ วันนี้เนี่ยนะฮะ ประเทศไทยวันที่สิบสี่กันยายนเนี่ยเลือกตั้งซ่อมสส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายเขตเจ็ด เป็นว่าพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ชนะนะครับ นะฮะก็ฝากเรื่องราวอื่นๆนอกเรื่องไปบ้างนะครับ มิฉะนั้น เจ้าชายชี้ชัดขอแสดง ความนับถือทั้งผู้แพ้ทั้งผู้ชนะ และก็ยินดีสู้กันแบบประชาธิปไตยต่อไป สมัยหน้าเลือกตั้งข้างหน้านะครับยืนหยัดว่าใครทำเพื่อปากเพื่อท้องมากกว่ากัน นะฮะ อย่าเห็นแต่ว่าเงินมากูกา เงินมาถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องการรับไว้ นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมผมเจ้าชายชี้ชัดช่อง woy-y tv ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นี่แหละครับและฝากด้วยนะฮะ อย่างโง่ อย่างโง่รับเงินแล้วเนี่ยดูด้วยว่าพรรคไหนทำเพื่อประชาชนกันนะครับ นะพรรคไหนทำเพื่อประชาชนกัน ผมไม่ได้ชี้นำว่าให้เลือกใครแต่ให้เลือกพรรคที่ดีที่สุด นะครับอ่ะขอขอบคุณทุกการติดตามนะฮะสวัสดีครับ